อืมเลือกซื้องัวที่แรกก็เลือกแม่ท้องแม่ม่านหรือแม่ลูกไปจั่งซี้นะครับ
ครับ
มันจะค่อยสิได้ผลผลิตไว
อ๋อครับ
ถ้าเราซื้อแม่สาวแม่หยังมามันก็สิด้นนะครับ
อ๋อ
ใช้เวลาด้น
ครับ นี่คือลักษณะการเลือกซื้อของของพ่อเนาะ
อ่าครับบัดนี้ข้อดีของการมาเฮ็ดแนวนี้เป็นจั่งใดครับน้องป๊อบครับ
มัน มันเฮ็ดได้ตลอดปีครับ เป็นรายได้ให้เราคุมื้อนะครับผม
อ๋อ คือคือคือเรามีรายได้ตลอดปี
แม่นครับ
ครับคันคันเฮ็ดแบบที่ว่าเป็นเป็นเฮ็ดกับพื้นนี่มันมันเป็นจั่งใดข้อเสียของมัน
เพราะนั้นมัน มันเฮ็ดได้แต่หน้าแล้งครับ เวลาฝนมามันก็เฮ็ดยากจั่งซี้นะครับ
อ๋อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอโนนคูนครับจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมอ่าชีวิตการเลี้ยงงัวของผู้บ่าวเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจากพนักงานบริษัทนะครับแต่มาผันตัวเองมาเป็นอาชีพเลี้ยงงัวนะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาอ่าสอบถามเพิ่นนะครับเฮ็ดจั่งใดนะครับเพิ่นจั่งอยู่ได้นะครับว่าการเลี้ยงงัวนี่มันใช้เวลาค่อนข้างโดนนะครับกว่าจะได้ผลตอบแทนนะครับแต่ว่าเพิ่นคือสามารถใช้ชีวิตอ่าอยู่ได้นะครับโดยที่เพิ่นบ่เดือดร้อนนะครับแล้วก็บ่ได้ขายงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเนื้อหาสิเป็นจั่งใดแหน่เราสิไปคุยกันครับไป
เกรียงศักดิ์จำหน่ายเมล็ดพันธุ์หญ้าหญ้าโรซี่ กินดีสีม่วง กินนีมอมบาซ่า กินนีโมนริเวอร์ ถั่วฮามาต้า สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สาม แปด เก้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
เอ่อ ผมก็ อั่น จิรวัฒน์ บุญมั่งมีนะครับ
ครับผม
อั่น เป็นคนเลี้ยงวัวนี่ล่ะครับผม
ครับอ่าพิกัดเฮาอยู่ไสนี่
อยู่ อั่น สามแยกหนองปลาเข็งครับ ทางไปกันทรมครับผม
สามแยกบ้านหนองปลาเข็งจริงๆเราน้องป๊อบนี่อยู่บ้านใดครับนี่บ้าน
อยู่บ้านหนองปลาเข็งครับ
บ้านหนองปลาเข็ง
ครับผม
ตำบล
ตำบลโพธิ์ครับ
ตำบลโพธิ์อำเภอ
อำเภอโนนคูณครับ จังหวัดศรีสะเกษ
อำ อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมน้องป๊อบเนาะซื้อเพิ่นซื้อน้องป๊อบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกับการเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับมื้อนี้นะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามว่าเพิ่นเลี้ยงงัวจังไดเพิ่นยังอยู่อ่าใช้ชีวิตอยู่กับบ้านได้นะครับอันนี้น้องป๊อบนี่เริ่มอาชีพการเลี้ยงงัวของน้องป๊อบนี่โดนหรือยังครับ
ก็ได้เข้าปีที่สองแล้วครับ
ปีที่สอง
ครับผม
ครับเริ่มต้นได้จังไดครับการเลี้ยงงัว
แต่ก่อนก็ อั่น พ่อเพิ่นเลี้ยงครับ แต่ก่อนก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับผม
ครับ เริ่มจากเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
แม่นครับ
บัดนี้คิดจั่งใดว่าโอ้อยากเลี้ยงวัวเด้พ่อจั่งซี้
เพราะว่างัวนี่มันคือเงินฝากนะครับ เป็นเงินประจำปีจั่งซี้นะครับ
อ๋อ ก็เลยได้หันเหออกจากงาน
แม่นครับ
มาเลี้ยงวัว
ครับผม
บัดนี้ที่แรกคิดเป็นจั่งใดโอ๊ยมาอยู่สิอยู่ได้บ่สิรอดบ่จั่งซี้เคยคิดเคยคิดบ่
คิด คิดอยู่ครับ คิดอยู่ปีหนึ่งพู้นครับ
คิดอยู่ปีหนึ่ง
ครับผม
ก่อนสิตัดสินใจออกมา
แม่นครับ
ครับบัดนี้ก็ได้ออกมา แล้วก็เริ่มเริ่มการซื้องัวเข้ามานี่น้องป๊อบซื้อมาจั่งใด
พ่อเพิ่นซื้อมาแต่เป็น แม่ แม่ท้องนะครับ แม่แม่มานครับ
อ๋อ ครับ
ก็ซื้อเข้ามาสองสามแม่ซื้อเรื่อยล่ะครับ
ซื้อเข้ามาเรื่อยๆ
ครับผม
ครับปัจจุบันนี้มีจักตัวแล้ว
ก็มีงัวหกตัวครับ
ครับ
ควายแปดตัวครับ
ควายแปดหกกับแปดเป็นสิบสี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
นี่คือลักษณะงัวของน้องป๊อบนะครับอ่าบัดนี้การเลือกงัวเขามาเลี้ยงนี่น้องป๊อบเลือกจั่งใดน้อเอาแม่จั่งใดดี ลักษณะแบบใด
เดี๋ยวการเลือกซื้องัวสิพ่อผมเป็นคนแนะนำนะครับผมนี่พ่อผมครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตพ่อแนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ครับผมประทินบุญองมีครับพ่อของน้องปอบครับ
พ่อของน้องป๊อบนะครับในการเลือกซื้องัวบัดที่แรกเลยพ่อเลือกซื้อจั่งใดครับ
ครับ อืมเลือกซื้อว่าที่แรกก็เลือกแม่ท้องแม่ม่านหรือแม่ลูกไปจั่งซี้นะครับ
ครับ
มันจะค่อยสิได้ผลผลิตไว
อ๋อครับ
ถ้าซื้อแม่สาวแม่หยังมามันก็สิด้นนะครับใช้เวลาด้น
อ๋อ ครับ นี่คือลักษณะการเลือกซื้อของของพ่อเนาะ
ครับ
นะครับบัดนี้เป็นจั่งใดผมเห็นงัวโครงสร้างคือเป็นลูกกระทบแหม
อืม
คือคือมักจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับมักมักแบบนี้ครับ
อ๋อมักงัวออก
เพราะว่าซื้อมาลูกมันใหญ่ไวนะครับ
อ๋อลูกมันใหญ่ไวนะครับ อนาคตข้างหน้าพ่อคิดว่าการเลี้ยงงัวของพ่อสิสิไปแนวใดน้อ
ไปแบบไหนมาสิ
แม่นครับสิพัฒนาไปแนวใดจั่งซี้นะครับ
เรื่อง เรื่องพัฒนาสายพันธุ์นี่ต้องเบิ่งก่อนแล้วครับ
ครับ ครับน้องป๊อบครับบัดนี้ลาออกจากงานแล้วนะครับบัดนี้เฮ็ดจั่งใดน้องป๊อบจั่งมีเงินใช้ซุมื้อนี่นะครับในการกับการเลี้ยงงัวไปนำนี่งัวบ่ทันได้มีผลผลิตน้องน้องป๊อบเฮ็ดจั่งใดน้อ
เฮ็ด เฮ็ดโรงเห็ดครับ เป็น เป็นรายได้ประจำวันนะครับ เป็นซุมื้อใช้ในชีวิตประจำวันครับ
อ๋อเป็นโรงเห็ดโรงเห็ด
แม่นครับ
นะครับเดี๋ยวพาอ้ายกับพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งโรงเห็ดนะครับของน้องป๊อบนะครับอันนี้คือเงินที่เพิ่นเอามาใช้จุนเจือซุมื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือดอกเห็ดนะครับดอกเห็ดฟางนะครับเดี๋ยวสิถามน้องป๊อบอ่าน้องป๊อบนี่คิดจังไดจังไดมาเฮ็ดอ่าเห็ดนี่ครับ
ผมว่ามัน มันเป็นเงินรายได้ซุมื้อนะครับผม
อ๋อเป็นรายได้ทุกมื้อ
ครับผมได้
ใช้เวลาเพาะนานบ่ประมาณจักมื้อเราจั่งสิได้เก็บแบบนี้
ประมาณสิบมื้อครับ
แค่สิบมื้อ
ครับผม
โอ้คือเก่งแท้แค่สิบมื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้ตลาดเราเป็นจั่งใดตลาดในบ้านเราก็บ่พอขายจั่งซี้บ่
ครับผม
โอ้บ่แม่นธรรมดานะครับอันนี้คือแบบนี้เขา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 เอิ้นเพาะเพาะแบบใดเนาะ
เป็น เป็นเห็ดโรงเรือนครับ เพาะด้วย
เป็น
ด้วยกากมันครับ
อ๋อเห็ดโรงเรือนเพาะด้วยกากมันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับปกติเราจะเห็นแต่ว่าอ่าเพาะในใส่อิหยังเกาะ
ครับผม ในไอ้ปอกปูนแล้วก็ไอ้ตะกร้านะครับ
เออปอกปูนแล้วก็ตะกร้านะครับแต่ว่าของอ่าของน้องป๊อบนี่เพิ่นเพาะกับกับโรงเรือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกับโรงเรือนอ่าลักษณะที่เพิ่นเฮ็ดนะครับก็จะเป็นอ่ายกสูงนะครับยกสูงจากพื้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดแบบง่ายๆแล้วก็มาเอาผ้ามาปูนะครับผ้าขะแยงมาปูแล้วก็เอากากมันนะครับแล้วก็จะมีเอาเสื้อเห็ดมาโรยอันนี้เพิ่นว่าสิบมื้อก็ได้เก็บนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้โดนปานใดเราสิเก็บจนมันจั่งสิวายนี่น้องป๊อบ
ที่ ที่มันสิวายบ่ครับ
แม่นครับ
ประมาณสิบมื้อหรือบ่เราก็เอาต่อสองอีกนะครับ ปิดโรงเรือนแล้วก็รดน้ำเอาต่อสองจั่งซี้นะครับ
อ๋อประมาณสิบมื้อแล้วก็เอาต่อสองนะครับสิบมื้อแล้วก็เอาต่อสองเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ดีดีดีอีหลีนะครับดีอีหลีในการเพาะนะครับเห็ดดกขนาดนะครับเห็ดดกดกเลยล่ะดกดกนะอ่ะครับบัดนี้ข้อดีของการมาเฮ็ดแนวนี้เป็นจั่งใดครับน้องป๊อบครับ
ครับผม มัน มันเฮ็ดได้ตลอดปีครับ เป็นรายได้ให้เราคุมื้อนะครับผม
อ๋อคือคือคือเรามีรายได้ตลอดปี
แม่นครับ
ครับคันคันเฮ็ดแบบที่ว่าเป็นเป็นเฮ็ดกับพื้นเนี่ยมันมันเป็นจั่งใดข้อเสียของมัน
เพราะนั้นมัน มันเฮ็ดได้แต่หน้าแล้งครับ เวลาฝนมามันก็เฮ็ดยากจั่งซี้นะครับ
อ๋อเวลาฝนมามันเฮ็ดได้แต่ว่าคันเฮ็ดแบบโรงเรือนแบบยกระดับแบบนี้คือเฮ็ดได้ทั้งปี
ครับผม
นะครับมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่เราพอเปิดเผยได้บ่ว่าโรงเรือนเดียวนี่เรามีรายได้ประมาณจักบาทคิดว่า
ได้มื้อละสี่ห้าร้อยนี่ล่ะครับ
อ๋อก็ถือว่าพออยู่ได้
ครับผม
อ่าก็เท่ากับว่าค่าแรงค่ากินค่าใช้มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ล่ะ
แม่นครับผม
อ๋ออันนี้คือข้อดีแล้วก็รายได้ของเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นอยู่ได้ต้องว้าวอีหลีนะครับเพราะว่าเห็ดเพิ่นเนี่ยหลายหลายนะครับตัวนี้คือมื้อเช้านี่เก็บแล้วแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับ เก็บมื้อเช้ากับหว่างเที่ยงครับ
เก็บสองรอบเหรอ
ครับผม ตอนแลงก็สิเก็บอีกครับ
ตอนแรกก็สิเก็บอีกโอ้เดี๋ยวเก็บให้อ้ายนำหน่อยเด้ออ้ายสั่งไปร้อยหนึ่งอ้ายสั่งเห็ดร้อยหนึ่งเสียไปซิมคือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เออเอา สู่ตายป๊อบเจ้า <laughs> หนึ่งสองสามครับ
ครับผมนี่ก็เป็นแม่ที่ที่ซื้อเขามาครับเป็นเป็นลูกกระทกนะครับ
อืม
ไอ้ซื้อมาตอนมันมันท้องครับ
ครับ
ออกมาก็เป็นเป็นตัวแม่ครับผม
อ๋อ ตอนนั้นออกมาตอนซื้อมาตอนเพิ่นท้องเป็นตัวแม่
แม่นครับท้องหกเดือนครับ
ลูก ท้องหกเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลูกออกมาครับเป็นตัวแม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้คือ คือเพิ่นเน้นลูกกระทบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ตัวแม่ลูกเพิ่นนะครับ กินหญ้าเก่งๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้ตัวนี้นะครับน้องป๊อบนี่ตัวต่อไปนี่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นงัวอัน สีบ้านๆเนี่ยนะครับตัวนี้
ครับ
ซื้อซื้อมาตอนท้องคือกันครับตัวนี้
อ๋อซื้อมาตบัตรทองคือกันนะครับ
ครับผม ลูกตัวนี้ก็ออกมาก็เป็นเป็นตัวแม่คือกันครับ
โอ้คือหมานแท้ <laughs> หมานตัวแม่เนาะ
ครับ
นะครับหมานตัวแม่คอกนี่ นะครับ เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องย่างมาเบิ่งควายเพิ่นเลี้ยงหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลี้ยงแปดตัวนะครับบัด บัดซื้อมาเนี่ยเขาก็ซื้อมาแม่ท้องหรือแม่ลูกคือกันเนี่ยปุ๊บป๊อบ
แม่นครับ
อ๋อ ตัวนี้
ตัวนี้ก็ซื้อมาแม่ลูกครับนี่ลูกเพิ่นออกมาทีหลังตัวแม่คือกันครับ
ครับ ตัวแม่คือกัน ขยายไปเรื่อยๆในความคิดของป้อมนี่งัวกับควายนี่ตัวใดเลี้ยงง่ายกว่ากัน
ครับ ผมว่าควายเด้ครับมันมันเลี้ยงง่ายกว่างัวครับ
อ๋อมันเลี้ยงง่ายกว่า
ครับผมกินมันก็กินกินบ่หลายก็ก็มันก็นอนนะครับ
อ่ะ อ๋อ นี่คือความคิดเฮาล่ะ
แม่นครับ
ครับว่าจริงๆถ้าเลี้ยงใส่กันแล้วนะครับน้องป๊อบเพิ่นว่าควายเลี้ยงง่ายกว่านะครับผมพี่น้องครับแล้วเฮาสิเบิ่งฝั่งนี้เนาะ
ครับผม
นะครับ นี่ ฝั่งนี้เป็นจังไดครับนี่
นี่ก็สิเป็นมีเอาเอาควายไว้ครับฟังนี่
อ๋อ
เป็นตัวนี้ก็ซื้อ ซื้อมาแม่ลูกเลยครับตัวนี้
ครับ
มานำเพิ่นเลยครับ เอามาแต่
อืม
หนองคายครับตัวนี้
ครับ
ทั้งสองแม่นะครับ
ทั้งสองแม่
ครับผม
นี่นะครับก็คือควายของน้องป๊อบนะครับเพิ่นว่าเอามาแต่หนองคายคือเดี๋ยวเอามาแต่ไกลแท้
เป็นเป็นญาติกันครับอยู่อยู่พุ่นครับเพิ่นเพิ่นแบ่งมาให้อั่นเฮ็ดพันธุ์นะครับ
อ๋อ อ๋อเป็น อ๋อเพิ่นแบ่งนะครับ เพิ่นแบ่งแบ่งปันมาเลี้ยงนะครับน้องป๊อบก็ได้มาอีกสองโคมนะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งลักษณะโรงเรือนน้องป๊อบนะครับมันก็เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับเป็นคอกอ่าไม้ยูคานะครับเสาก็เป็นเสา เสาไม้นะครับมุงด้วยอ่าสังกะสีหรือสันไทยนั่นน้องป๊อบ
พันธุ์ไทยครับตัวนี้ครับ
สันไทยเมทัลชีตนะครับเพิ่นเอิ้นจังซี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้อนาคตข้างหน้าวางเป้าหมายไว้จังไดกับการเลี้ยงวัวเฮาการ
ว่าจะเลี้ยงขยายไปเรื่อยๆแหล้วครับผม
อืม
คอยเก็บไปคือเงินเงินฝากนี่นะครับ
ครับ
ออกลูกไปเรื่อยจั่งซี้ครับ
ครับ เก็บออมไปเรื่อยๆ
แม่นครับ
อืม ครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับ ผมก็มาอยู่จุดที่เพิ่นขุดบ่อไว้นะครับ เพื่อสิให้ควายเพิ่นนอนน้ำครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดเป็นอ่าสระจำลองนะครับ เพื่อสิให้ควายเพิ่นได้มานอนน้ำด้านหลังผมก็จะเป็นคอกงัวเพิ่นนะครับ เดี๋ยวสิถามอ่าน้องป๊อบนะครับ กับการมาเฮ็ดจั่งซี้แล้วรู้สึกว่าจั่งใดครับน้องป๊อบครับมาเฮ็ดจั่งซี้แล้วรู้สึกจั่งใดจากพนักงาน จากเป็นลูกจ้างเขาแล้วก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจั่งซี้นะครับเฮ็ดอ่าเกษตรแบบนี้นะ
ผมว่ามัน มันมีความสุขดีครับ เราเฮ็ดหลายเราได้หลายจั่งซี้นะครับ
อ๋อ
ตื่นเช้าเราก็ได้เฮ็ดเวียกหลายครับเฮ็ดงานหลายครับ
ครับ ครับตื่นเช้ามาเราก็มีงานมีหยังเฮ็ดเนาะเฮ็ดหลายได้หลายน้องป๊อบว่านะครับอ้าวบัดนี้อยากให้น้องป๊อบฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมีใจ
แม่นครับผม ครับผม
อยากกลับมาอยู่บ้านมาสู้ชีวิตอยู่บ้านน้องป๊อบสิแนะนำเพิ่นจั่งใด
ผมว่าก็ลอง ลองตัดสินใจเบิ่งครับว่า เพราะว่าจั่งใดคนเราบ่ยอมแพ้มันก็ได้เสมอครับผมว่า
อ๋ออันอันขอให้เราเราสู้เนาะ
ครับผม
ขอให้เราสู้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าก็คือผลสำเร็จก็จะตามมา
ครับ
ในการเลี้ยงวัวเลี้ยงหยังน้องป๊อบนี่น้องป๊อบเอาอาหารหยังให้มันกิน
ก็มี มีรำแล้วก็เอาหัวอาหารอยู่ครับ ผสมกับรำนะครับ
ครับ
กับ กับมันครับ
อ๋อผสมกันมีมีแปลงหญ้าบ่มีเตรียมแปลงหญ้าแปลงหยังไว้ให้งัวนำบ่ให้ควายนำบ่
ครับผม มีครับผมก็หว่านไว้ประมาณสี่ไร่ครับ ตัว ตัวอยู่นานะครับ อีกอีกแปลงหนึ่งครับ
อ๋อ อีกแปลงหนึ่งก็คือมีแหล่งอาหารเพิ่นสร้างแหล่งอาหารเนาะที่สำคัญเลยคือขาดบ่ได้คือแหล่งอาหาร
ครับผม ครับผม
แหล่งอาหารสำหรับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาควายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับน้องป๊อบนี่คือเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแปลงหญ้าไว้สี่ไร่นะครับแล้วก็มีการนอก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 จากสิมีแหล่งอาหารแล้วเงินที่มาทดแทนเงินเดือนเก่าเนาะ
ครับผม
น้องป๊อบเพิ่นก็ได้เฮ็ดเห็ดฟางนะครับมีโรงเห็ดฟางนอกจากนั้นก็ยังมีการเลี้ยงเลี้ยงไก่ไข่
ครับผมเลี้ยงไก่ไข่ครับ
ครับเฮ็ดให้
พอ พอได้กินก็ ก็ได้ขายอยู่ครับ
อ๋อจักโตจักโตไก่
สามสิบห้าตัวครับ
สามสิบห้าโตนะครับเออคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากมาเยี่ยมน้องป๊อบนี่มาได้บ่
ครับผม ได้ ได้ครับผม
เอาบอกพิกัดเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเบิ่ง
อยู่สามแยกหนองปลาเข็งครับผม
ครับ
อยู่
บ้านหยังเขาเอิ้น
บ้าน บ้านหนองปลาเข็งครับ ตัวนี้อยู่ อยู่บ้านหนองปลาเข็งครับ
ครับ
ตำบล
ตำบลโพธิ์ครับ อำเภอโนนคูณครับจังหวัดศรีสะเกษครับ
จังหวัดศรีสะเกษ เอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ครับ
สี่หกศูนย์ครับ
ครับ
สองสองหนึ่งแปดครับผม
ครับผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามน้องป๊อบเนาะ
ครับผม
นะครับ อยากมาเบิงวิธีการเลี้ยงงัวอยากมาเบิงโรงเห็ดอยากมาเบิงการใช้ชีวิตของเพิ่นนะครับเพิ่นอยู่จั่งใดนะครับ จากพนักงานอ่าโรงงานพนักงานบริษัทนะครับ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเพิ่นก็ยินดีบัดนี้งัวควายเราพร้อมเปิดแบ่งหรือยัง
ตอน ตอนนี้ก็ ก็ยังครับผม ก็เลี้ยงเก็บไว้ก่อนนะครับ
อ๋อจะเก็บไว้ก่อน
ครับผม
นะครับ อีกประมาณจักปีจั่งสิคิดว่าสิสิพอแบบได้แบ่งพี่แบ่งน้อง
ประมาณสามสี่ปีนี่ล่ะครับ
อีกสาม
ครับผม เลี้ยงสะสมไปก่อนครับผม
เลี้ยงสะสมไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวให้ให้มาก่อน ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ผมได้คุยกับน้องป๊อบนะครับก็จากพนักงานนะครับ จากพนักงานบริษัทนะครับแล้วก็ได้ออกมาเลี้ยงงัวนะครับ มาอยู่บ้านนะครับ สิ่งหนึ่งที่ที่ต้องคำนึงถึงเลยก็คือรายได้นะครับรายได้ในการกินการใช้แต่ละมื้อนะครับที่สิมาทดแทนเงินเดือนเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือคือขาดบ่ได้เลยนะครับน้องป๊อบเพิ่นก็ได้ตอบโจทย์ของเพิ่นก็คือการเพาะเห็ดฟางนะครับ อันนั้นเพิ่นว่ามีรายได้มื้อละอ่าสี่ห้าร้อยนะครับพอเลี้ยงครอบครัวนะครับ แล้วก็พอได้ซื้ออาหารมาให้สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับ อยากมาศึกษาดูงานนะครับ มาเยี่ยมมาชม มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับก็สามารถมาได้นะครับ ตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่น้องป๊อบเพิ่นให้ไว้มื้อนี้นะครับ ผมกับน้องป๊อบก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ